สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จิ๊บจะพาเพื่อนๆ ไปยืมหนังสือที่สถาบันอุทยานการเรียนรู้ TK Park หนังสือท่องเที่ยวไต้หวันที่จิ๊บอยากยืมมาอ่าน เล่มแรก All About ไต้หวัน เล่มที่ 2 ไต้หวันปะ เล่มที่ 3 Four Blogger in ไต้หวัน เล่มที่ 4 ไต้หวัน Once Again และเล่มที่ 5 ทำไมไทเป ตอนเช้าก็เลยนั่งรถเมล์มาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ชั้น 7 จากโซนศูนย์อาหารมาที่ชั้น 8 ก็จะเจอป้าย TK Park เปิดเวลา 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม ค่าเข้า 20 บาทต่อครั้ง ไม่จำกัดการเข้าออกระหว่างวัน วันนี้จิ๊บเลือกสมัครเป็นสมาชิก ค่าสมัคร 200 บาท เข้าใช้ TK Park ได้ 1 ปี โดยไม่มีค่าเข้าในครั้งต่อไปค่ะ ตอนนี้เลือกหนังสือได้ครบ 5 เล่มแล้ว ก็จะนำมาสแกนบาร์โค้ดที่เครื่องยืมหนังสืออัตโนมัติ ซึ่งจิ๊บก็ขอขอบคุณคุณบรรณารักษ์ใจดี ที่ให้ความช่วยเหลือแนะนำการใช้เครื่องยืมหนังสือด้วยนะคะ ระยะเวลาในการยืมหนังสือ เรายืมได้ 14 วันจำนวนไม่เกิน 10 เล่ม โดยมีค่าประกันหนังสือภาษาไทย 300 บาท หนังสือภาษาอังกฤษ 1,000 บาท ถ้าคืนหนังสือเกินกำหนด จะมีค่าปรับ 10 บาทต่อรายการต่อวัน บรรยากาศรวมๆของ TK Park น่าเข้ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แอร์เย็นกำลังดี เสียงเงียบ เหมาะกับการอ่านหนังสือ ทำงาน ทำการบ้าน และมีโซนเด็กเล่นด้วยค่ะ น่ารักมากเลย ก่อนกลับสายตามองไปเห็นร้านชานมไข่มุก ซิงฝูถัง ร้านดังจากไต้หวัน เลยสั่งชานมไข่มุก brown sugar หนึ่งแก้ว หวานน้อยอร่อยมาก และจิ๊บก็ถามก่อนจับเซียมซีด้วยค่ะว่า การเดินทางไปไต้หวันเดือนหน้าจะเป็นยังไงบ้าง คำตอบที่ได้คือ โชคดีมาก อย่าปฏิเสธโอกาส หรือมองข้ามความเป็นไปได้ สิ่งที่ดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ จิ๊บฝากกดติดตามช่อง Jib Thanakanya ชาแนล กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย